ขอลาหยุดหนึ่งวัน ขอลาหยุดหนึ่งวัน请一天假。คุณครูเฉิน คุณครู ครู是老师，ครู是老师，我们要尊称老师就会叫คุณครู คุณครู ครู要弹舌，คุณครู ครู要弹舌，คุณครู老师。เฉิน เฉิน是姓陈，คุณครูเฉิน คุณครูเฉิน เฉิน老师，คุณครู是职称，คุณครู是职称，陈是姓，中文叫陈老师，中文叫陈老师。泰语会先叫职称，然后再叫姓，或是叫名，或是职称加名或姓。คุณครูเฉิน คุณครูเฉิน คุณครูเฉิน 中文是陈老师，泰语会叫老师陈。คุณครูเฉิน คุณครูเฉิน คุณครูเฉิน พรุ่งนี้ฉันไปต่างประเทศ พรุ่งนี้是明天พรุ่ง พรุ่งนี้พอรออุงอพรุงเอกพรุ่ง พอรออุงอพรุงเอกพรุ่ง这个พรุ่ง要弹舌，因为พอพาน跟รอเรือ同时发音，พอรอ要弹舌，พรุ่ง พรุ่งนี้明天，พรุ่งนี้是明天。ฉัน是我，ฉัน是我，通常女生用比较多。ไป是去，ต่างต่าง这个ต่าง要拉长音ต่างตออางอตางเอกต่างต่าง是不同，ต่าง是不同。ประเทศ是国家。ปรอะปะทอเอสอเทศ ปรอะปะทอเอสอเทศ ประเทศ是国家。ต่างประเทศ ต่างประเทศ它就是国外。ต่างประเทศ ต่างประเทศ就是国外。
พรุ่งนี้ฉันไปต่างประเทศ明天我去国外意思就是明天我出国明天我出国พรุ่งนี้ฉันไปต่างประเทศพรุ่งนี้ฉันไปต่างประเทศขอลาหยุดหนึ่งครั้งขอลาหยุดหนึ่งครั้งขอลาลา是告别ขอลา就是要告别หยุด是停ขอลา是告别หยุด是停ลาหยุด用在请假请假ขอลา可以用在告别或是请假ขอลา可以用在告别或是请假ขอหยุด通常用在要停ขอลาหยุด是请假ขอลาหยุด发音หยุดหยุด后面它有ดอเด็กดอเด็ก要发的的音หยุดหยุด舌头放在上面ขอลาหยุดหนึ่ง是一หนึ่งครั้งครั้งคอรออะงอครั้งโทครั้งคอรออะงอครั้งโทครั้งครั้ง是ชื่อหนึ่งครั้ง一次ขอลาหยุดหนึ่งครั้งขอลาหยุดหนึ่งครั้ง请假一次ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ是感谢ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ感谢您คุณครูเฉินพรุ่งนี้ฉันไปต่างประเทศขอลาหยุดหนึ่งครั้งขอบคุณค่ะคุณครูเฉินพรุ่งนี้ฉันไปต่างประเทศขอลาหยุดหนึ่งครั้งขอบคุณค่ะ陈老师，明天我出国，请假一次，感谢您。คุณครูเฉินพรุ่งนี้ฉันไปต่างประเทศขอลาหยุดหนึ่งครั้งขอบคุณค่ะคุณครูวันนี้ตอนกลางคืนวันนี้是今天วันนี้是今天ตอนตอน是时段ตออนอตอนตออนอตอนตอนกลางคืนกลางกลออางอกลางกลางกลาง是中间发音กลาง的时候嘴巴扁扁กลอกลอ กลอ同时发音ลอลิง要嘴巴扁扁，不用弹舌。กลออางอกลาง กลออางอกลาง คืน คออือนอคืน คืน คออือนอคืน กลางคืน กลางคืน是晚上ตอน กลางคืน ตอนกลางคืน它就是晚上的时间วันนี้ ตอนกลางคืน今天晚上的时间它就是今天晚上。然后这一句，如果我们要省略的时候，我们可以念คืนนี้ คืนนี้今晚คืนนี้今晚คุณครู วันนี้ตอนกลางคืน คุณครู วันนี้ตอนกลางคืน คุณครู วันนี้ตอนกลางคืน ผมไปส่งลูกที่สนามบิน ผมไปส่งลูก ผม是我ไปส่ง ไป是去ไป是去ส่ง是送ลูก是孩子ผมไปส่งลูก我去送孩子ที่สนามบินที่是在สนามบิน是机场สนามบิน机场ที่สนามบิน在机场ผมไปส่งลูก ลูก后面ลูก它是孩子后面它要有k的音ลูก ผมไปส่งลูก ผมไปส่งลูก ที่สนามบิน ที่สนามบิน ผมไปส่งลูก ที่สนามบิน我去机场送孩子ขอหยุดเรียน ขอหยุดเรียน หยุด是停เรียน是学习เรียน รอเอียนอเรียน รอเอียนอเรียน เรียน是学习ขอหยุดเรียน ขอหยุดเรียน就是请假不来上课ขอหยุดเรียน请假不来上课หยุดเรียนเรียนนี่弹舌หยุดเรียน还可以用在暂时不上课หยุดเรียน ขอหยุดเรียน หนึ่งครั้ง一次ขอหยุดเรียนหนึ่งครั้ง请假不来上课一次ขอหยุดเรียนหนึ่งครั้ง ขอหยุดเรียนหนึ่งครั้ง ขอบคุณครับ คุณครู ขอบคุณครับ คุณครู ขอบคุณครับ感谢คุณครู老师ขอบคุณครับ คุณครู当我们感谢谁，我们就把那个人放在ขอบคุณ的后面。ขอบคุณครับ感谢คุณครู老师ขอบคุณครับ คุณครู感谢老师คุณครู วันนี้ตอนกลางคืน คุณครู วันนี้ตอนกลางคืน วันนี้ตอนกลางคืน ผมไปส่งลูกที่สนามบิน ผมไปส่งลูกที่สนามบิน ขอหยุดเรียนหนึ่งครั้ง ขอบคุณครับ คุณครู ขอหยุดเรียนหนึ่งครั้ง ขอบคุณครับ คุณครู คุณครู วันนี้ตอนกลางคืน ผมไปส่งลูกที่สนามบิน ขอหยุดเรียนหนึ่งครั้ง ขอบคุณครับ คุณครู老师，今天晚上我去机场送孩子，请假一次，感谢老师。คุณครู วันนี้ตอนกลางคืน ผมไปส่งลูกที่สนามบิน ขอหยุดเรียนหนึ่งครั้ง ขอบคุณครับ คุณครู คุณครู คืนนี้ คุณครู คืนนี้老师今晚ผมจะไป我将要去ส่งลูก ผมจะไปส่งลูก我将要去送孩子。意思就是我要去送孩子。ผมจะไปส่งลูก ขึ้นเครื่อง ขึ้น เครื่อง ขึ้น เครื่อง ขออึนอขึนโทขึ้น ขึ้น คอรอเอืองอเครื่องเอกเครื่อง ขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่อง ขึ้น是上，เครื่อง是机器，ขึ้นเครื่อง它就是搭飞机，ขึ้นเครื่อง搭飞机。กลับประเทศ กลับ是回，ประเทศ是国家。กลับ发音กลับ的时候กลอะบอกลับ กลับ要嘴巴扁扁กอไก่跟ลอลิง同时发音嘴巴扁扁กลับ บอใบไม้放在后面嘴巴要合起来กลับ กลับ กลับ บอใบไม้放在后面嘴巴要合起来กลับ กลอ要同时发音บอใบไม้嘴巴要合起来กลับ กลับ กลับ กลับ是回กลับ ประเทศ กลับ ประเทศ 回国ผมจะไปส่งลูก ขึ้นเครื่อง กลับ ประเทศ ขึ้นเครื่อง กลับ ประเทศ ขึ้นเครื่อง กลับ ประเทศ ผมจะไปส่งลูกขึ้นเครื่อง กลับประเทศ ผมจะไปส่งลูกขึ้นเครื่อง กลับประเทศ我要送孩子去搭飞机回国。我要去送孩子搭飞机回国。ขอลาหยุด要请假หนึ่งครั้ง一次ขอบคุณครับ谢谢คุณครู คืนนี้ผมจะไปส่งลูกขึ้นเครื่องกลับประเทศ ผมจะไปส่งลูก ขึ้นเครื่อง กลับประเทศ ผมจะไปส่งลูก ขึ้นเครื่อง กลับประเทศ ขอลาหยุดหนึ่งครั้ง ขอบคุณครับ คุณครู คืนนี้ ผมจะไปส่งลูก ขึ้นเครื่อง กลับประเทศ ขอลาหยุดหนึ่งครั้ง ขอบคุณครับ老师，今晚我要去送孩子搭飞机回国，请假一次，谢谢。
คุณครู คืนนี้ผมจะไปส่งลูกขึ้นเครื่องกลับประเทศ ขอลาหยุดหนึ่งครั้ง ขอบคุณครับ เจ้านาย เจ้านาย我是对老板的称呼。เจ้านาย对老板的称呼。เจ้านาย พรุ่งนี้明天ผมต้องไปธุระต้อง是必要ไป是去ธุระ就是要办的事情ผมต้องไปธุระ我要去办事情ผมต้องไปธุระผมต้องไปธุระผมต้องไปธุระ我要去办事情ขอลากิจกิจกออิจอกิจกิจกิจ它是事情该做的事情用กิจ该做的事情用กิจ可是如果用在请事假请事假是用ขอลากิจขอลากิจ请事假หนึ่งวัน一天หนึ่งวัน一天ขอลากิจหนึ่งวัน请事假一天ขอบคุณครับขอบคุณครับ感谢您เจ้านายพรุ่งนี้ผมต้องไปธุระขอลากิจหนึ่งวันขอบคุณครับเจ้านายพรุ่งนี้ผมต้องไปธุระขอลากิจหนึ่งวันขอบคุณครับขอลากิจหนึ่งวันขอบคุณครับ老板明天我必要去办事情请事假一天感谢您เจ้านายพรุ่งนี้ผมต้องไปธุระขอลากิจหนึ่งวันขอบคุณครับเจ้านาย老板เจ้านาย对老板自称เจ้านายวันนี้今天วันนี้今天ฉันปวดหัวปวดหัว是头痛ปวด是痛หัว是头ปวดหัวปวดหัว头痛中文讲头痛泰语是讲痛头把痛放在前面，身体放在后面。ปวดหัว头痛ปวดหัว头痛发音ปวด的时候会有ดอเด็ก在后面ปออัวดอปวดดอเด็ก在后面发音舌头要弹在上面ปวดฉันปวดหัว我头痛ตัวร้อนตัวร้อนตัว是身体ร้อน是热ตัวร้อน发烧ไม่สบายสบาย是舒服สบาย是舒服ไม่สบาย不舒服ขอลาป่วยขอลา是请假ป่วย是生病感冒ขอลาป่วยป่วย是感冒生病或是感冒ป่วยขอลาป่วย它就是请病假ขอลาป่วย请病假หนึ่งวันหนึ่งวัน一天ขอลาป่วยหนึ่งวัน请病假一天ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ感谢您เจ้านายวันนี้ฉันปวดปวดปวดฉันปวดหัวตัวร้อนตัวร้อนร้อน是热ร้อนวันนี้ฉันปวดหัวตัวร้อนไม่สบายขอลาป่วยหนึ่งวันเจ้านายวันนี้ฉันปวดหัวตัวร้อนไม่สบายขอลาป่วยหนึ่งวันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ老板今天我头痛发烧不舒服请病假一天感谢您เจ้านายวันนี้ฉันปวดหัวตัวร้อนไม่สบายขอลาป่วยหนึ่งวันขอบคุณค่ะเจ้านายวันนี้ฉันปวดหัวตัวร้อนไม่สบายขอลาป่วยหนึ่งวันขอบคุณค่ะ